เนื้อหาภายในคลิปอาจมีการสปอยเนื้อหาของภาพยนตร์หรือซีรีส์ที่เอามา เนื่องจากเป็นการรวบรวมข้อมูลเพียงคนเดียว อาจมีการผิดพลาดหรือตกหล่นไป หากเพื่อนๆคนใดทราบข้อเท็จจริง สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนนี่คือ Mecha Ecology รายการที่จะพาคุณไปรู้จักกับข้อมูลเจาะลึกของหุ่นยนต์และยานพาหนะต่างๆของ Super Sentai episode ที่ 1 Gorenger ยานบินลำแรกที่ปรากฏในซีรีส์ Super Sentai Variblune Variblune จะเป็นยานบินลำแรกของ Gorenger ที่ปรากฏในซีรีส์ โดยมันจะได้รับการออกแบบโดยอิชิโนโมริโชทาโร่ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากบอลลูนขนาดใหญ่และเครื่องบิน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความทันสมัยในยุคนั้น โดยจะมีเอกลักษณ์ในเรื่องความเรียบง่ายแต่น่าสนใจ เพราะหากมองดีๆแล้ว เราจะได้เห็นว่าตัวยานนั้นจะมีความคล้ายกับสัตว์บางชนิด แล้วแต่คนจะมองว่าเป็นอะไร ไม่ว่าจะเป็นเสือ สิงโต หรือสุนัขบูลด็อกก็ตาม ลักษณะที่ปรากฏจากหัวถึงท้ายยาน มีความยาว 42 เมตร น้ำหนัก 84 ตัน ความเร็วในการบิน 0.98 มัคหรือก็คือประมาณ 1,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยตัวเครื่องนั้นจะมีส่วนห้องบังคับการอยู่ทั้งหมด 4 ที่ โดยจะแบ่งออกเป็นส่วนหน้าของยานที่มีลักษณะคล้ายกับสัตว์มีเขี้ยว ซึ่งจะเป็นห้องบังคับการหลัก ที่มักจะถูกถ่ายให้เห็นเสมอ เมื่อ Variblune ออกปฏิบัติการ และอีก 3 ที่ได้แก่ห้องบังคับทรงกลมที่อยู่ด้านบนและปีกสองข้าง ซึ่งจะถูกใช้งานไปตามสถานการณ์ต่างๆ หรือเมื่อทั้ง 5 คนอยู่บนยานพร้อมกัน โดยที่ปีกของยานนั้นจะมีลักษณะคล้ายกับอุ้งมือของสัตว์ที่มีเล็บยื่นออกมา และจะมีใบพัดอยู่ที่ใต้ปีก ซึ่งมีส่วนช่วยในการสร้างแรงยกและควบคุมตัวยานนั่นเอง Variblune จะถูกใช้งานเป็นยานพาหนะสำหรับพาทีม Gorenger ไปยังสถานที่ต่างๆ และยังเป็นฐานทัพเคลื่อนที่ที่สามารถบรรจุยานพาหนะอื่นๆของ Gorenger เอาไว้ได้ ซึ่งนั่นก็คือ Gorengerแมชชีนมอเตอร์ไซค์ที่ถูกใช้ในภาคพื้นดิน ได้แก่เรดแมชชีนมอเตอร์ไซค์ของอากะเรนเจอร์ บลูแมชชีนมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของอาโอเรนเจอร์และคิเรนเจอร์ กรีนแมชชีนมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของมิโดเรนเจอร์และโมโมเรนเจอร์ เกร็ดน่ารู้เรดแมชชีนนั้นจะใช้มอเตอร์ไซค์ซูซูกิ GT 750 เป็นตัวต้นแบบ ส่วนบลูและกรีนแมชชีนนั้นจะใช้มอเตอร์ไซค์ซูซูกิ GT 380 เป็นตัวรุ่นต้นแบบ Variblune จะติดตั้งปืนกลขนาดเล็กและจรวดสำหรับการโจมตีระยะไกล และอุปกรณ์สนับสนุนต่างๆ เช่นกระสุนพิเศษที่สามารถแช่แข็งป้อมปืน เคนสำหรับทุบทำลายและหยิบสิ่งต่างๆ ท่อเอาไว้สำหรับใช้ขนส่งคนเข้าไปในตัวยาน นอกจากนี้ดูเหมือนว่า Variblune จะสามารถถูกควบคุมได้จากระยะไกลได้อีกด้วย โดย Variblune นั้นจะมีเพลงประจำตัวคือโทเบะ Variblune
飛べ飛べ Variblune 5人を乗せて。
โดยในซีรีส์ Variblune จะปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 1 และมีบทบาทในการช่วย Gorenger ให้รอดพ้นจากเหตุการณ์วิกฤตอยู่หลายครั้ง แต่สุดท้ายในตอนที่ 42 ไอรอนแมนมาร์คเจเนอรัลเทมูจินได้เข้าชิง Variblune ไปใช้กลางการต่อสู้ โดยหวังว่าจะใช้มันในการทำลาย Gorenger อย่างไรก็ตามก่อนที่เจเนอรัลเทมูจินจะพุ่งยานเข้าใส่ Gorenger อาโอเรนเจอร์ก็ได้ควบคุม Variblune จากระยะไกลและเปลี่ยนทิศทางจน Variblune ได้ถูกทำลายไปพร้อมๆกับเจเนอรัลเทมูจินนั่นเอง หลังจากนั้น Variblune ก็จะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในโกไคเจอร์โกเซเจอร์ Super Sentai 199 Hero Great Battle โกไคเจอร์ The Movie The Flying Ghost Ship โกไคเจอร์ episode ที่ 50 คาเมนไรเดอร์ Super Sentai โช ซูเปอร์ฮีโร่ไทเซน และปรากฏตัวในวิดีโอเกม Super Sentai Battle Disc O Super Sentai Battle Blade Varidorin ยานลำที่ 2 ของ Gorenger ที่ปรากฏตัวในช่วงท้ายของตอนที่ 42 โดยจะถูกนำมาใช้แทนที่ Variblune ที่ถูกทำลายไป โดยมันจะถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของทีม Gorenger ในการรับมือกับศัตรูที่แข็งแกร่งขึ้นในช่วงท้ายของซีรีส์ และได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องบินเจ็ตสมัยใหม่ เพื่อพยายามสะท้อนถึงการพัฒนาเทคโนโลยีของ Gorenger โดยมีรูปทรงเหมือนกับนก พร้อมปีกขนาดใหญ่ที่มีสีสัน ส่วนลำตัวจะมีการออกแบบที่ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยกว่า Variblune โดยในการออกแบบเบื้องต้นนั้น ได้บอกเอาไว้ว่าสาเหตุที่ทำให้ Varidorin คล้ายกับนกนั้น ก็เพื่อให้มันสอดคล้องกับชื่อขององค์กรอย่าง Eagle ที่ Gorenger สังกัดอยู่นั่นเอง และรู้หรือไม่ว่าในการออกแบบเบื้องต้นนั้น ส่วนปีกที่มีสีสันของ Varidorin นั้น จะมีสีคล้ายกับหางของนกยูง แต่มันก็ถูกเปลี่ยนให้เรียบง่ายขึ้นเพื่อช่วยเหลือในการถ่ายทำ ลักษณะที่ปรากฏจากหัวถึงท้ายยาน มีความยาว 50 เมตร น้ำหนัก 95 ตัน ความเร็วในการบิน 1.1 มัค หรือประมาณ 1,347 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Varidorin จะเป็นยานที่มีความสามารถเช่นเดียวกับ Variblune แต่จะยกระดับการต่อสู้และการเดินทางขึ้น มันจะถูกใช้เป็นฐานทัพสำหรับปฏิบัติการและการโจมตีที่ซับซ้อนมากขึ้น มีห้องปฏิบัติการที่สามารถอยู่ร่วมกันได้ครบ 5 คน และสามารถบรรจุยานพาหนะอื่นๆของ Gorenger ไว้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งก็คือบาริแท้งรถถัง 6 ล้อที่สามารถเคลื่อนที่ได้ทั้งบนบก ในน้ำและใต้ดิน มีการติดตั้งอาวุธต่างๆ เช่นปืนใหญ่ มิสไซล์ กรงเล็บที่สามารถใช้งานไปตามสถานการณ์ต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นการยกตัวรถถังขึ้นไปบนพื้นต่างระดับ หรือเปลี่ยนให้กลายเป็นสว่านเพื่อเจาะหน้าดิน และ New Gorenger Machine เป็นยานพาหนะที่ถูกใช้แทนที่ Gorenger Machine ที่ถูกทำลายไป โดยมันจะมีชื่อเรียกใหม่ต่อท้ายด้วย Star ซึ่งก็คือ Red Star Blue Star และ Green Star โดย New Gorenger Machine นั้นจะมีบทบาทในการทำลาย Black Cross Fuller หรือ Black Cross Castle ในตอนจบ Varidorin จะติดตั้งปืนเลเซอร์ที่ยิงพลังงานความร้อนสูง และจรวดสำหรับการโจมตีระยะไกล มีโครงสร้างยานที่มีความทนทานต่อการโจมตีของศัตรูมากขึ้น โดย Varidorin นั้นจะมีเพลงประจำตัวคือ Varidorin โนอุตะ
バリバリ Varidorin、バリバリ Varidorin。
ในช่วงแรกที่ Varidorin ได้ถูกใช้งานนั้น มันจะมีบทบาทในการต่อสู้ที่เล็กน้อย และส่วนมากจะถูกใช้แค่การเดินทาง หรือขนส่งบาริแทงเท่านั้น เพราะส่วนมาก Gorenger ในซีรีส์นั้นจะใช้งานบาริแทงในการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมากกว่า และตัวของ Varidorin นั้นจะมีบทบาทอีกครั้งในช่วงท้ายที่การต่อสู้กับยานรบของศัตรูมีมากขึ้น Varidorin นั้นคาดเดาว่าจะถูกทำลายไปพร้อมกับแบ็คคอสแคสเซิลในตอนจบ หลังจากนั้น Varidorin ก็จะปรากฏขึ้นอีกครั้งในเจ็คค่า vs Gorenger กาโอเรนเจอร์ vs Super Sentai จูโอเจอร์ vs นินเรนเจอร์ และปรากฏตัวในวิดีโอเกม Super Sentai Battle Disco ยานพาหนะอื่นๆที่ปรากฏในซีรีส์ Gorenger บาริคิเคียวเป็นยานพาหนะสำคัญอีกลำที่ปรากฏในซีรีส์ Gorenger ยานลำนี้ถูกออกแบบให้มีลักษณะเป็นยานพาหนะลอยฟ้าคล้ายบอลลูนขนาดเล็ก ซึ่งสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและคล่องตัว เพื่อสนับสนุน Gorenger ในภารกิจต่างๆ มันจะสามารถปล่อยควันเพื่อซ่อนตัวจากเรดาร์ มีแขนกลสองข้างที่ข้างหนึ่งจะเป็นหัวนก ใช้งานเพื่อการโจมตีหรือเจาะทะลุสิ่งต่างๆ และอีกข้างเป็นมือจับที่จะสามารถใช้เพื่อหยิบจับสิ่งต่างๆได้ หลังจากที่เราได้รู้จักกับยานพาหนะทั้งหมดของ Gorenger แล้ว ทุกๆคนก็น่าจะสังเกตกันได้ใช่ไหมครับ ว่าส่วนมากแล้วพวกมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ทำลายล้างศัตรู แต่เน้นที่ความคล่องตัวและช่วยสนับสนุนทีมในการปฏิบัติภารกิจ ซึ่งก็จะเชื่อมโยงกับทีมของ Gorenger นั่นก็คือสายลับนั่นเอง
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ และตอนนี้ทางช่องของเราก็มีระบบ Super Thanks ที่เพื่อนๆสามารถสนับสนุนแอดได้โดยตรงเลย
あの日帰る途中、君と二人笑いながら手をつないで。